กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึง MV สาวกกอกนะครับ ซึ่งเดิมนะครับลุงภูเคยแจ้งว่าในวันที่ 22 ตุลาคมนี้นะครับจะมีการ on air ในเพจในช่องของจินตหรา Official Channel นะครับ แต่ปรากฏว่าทางคุณจินตหรานะครับก็ได้ปล่อยเพลงนี้ออกมาก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อวานนะครับในวันที่ 18 ตุลาคมนี้นะครับ ก็สร้างความฮือฮาให้กับเหล่า FC และแฟนคลับของลุงพลและป้าแต๋นทั่วประเทศเลยนะครับ เรื่องราวในคลิปนะครับความยาวประมาณ 8 นาทีกว่าๆนะครับ มีทั้งเนื้อหาสนุกสนานนะครับ และได้เห็นมุกต่างๆที่ทางลุงพลนะครับได้เล่นใน MV รวมถึงท่าเต้นของลุงพลด้วยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่างานนี้นะครับยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะครับ
อ้าวพี่น้องปองไปเถิบเข้ามาสุผู้สุคนเด้อต่อไปนี้ที่เป็นการทำพิธีระหว่างครูบ่าวสาวป้าแต๋นกับลุงพล ครูบ่าวสาวยกมือขึ้น อ้าวยอมแพ้แล้วดิ
ต้องให้จำไว้อย่าสะลืมลุงพลเอ๋ยซื้อเล่นเจ้านี่ซื้อหยังกะหือ อันว่าตัวผมนี่ก็ซื้อว่าลุงพล ครับโอ้ยแหล่ว่าเป็นกะสิแหล่หาสิแตกมันหยังกะรอกะเทียละฮะเนี่ยลุงพล
บอกว่าหักละน้องเท่าแผ่นดินหักเท่าพื้นฟ้าก็ยังมาหลอกกัน
คิดขึ้นมามันตื้นตัน
เข็ดแล้วผู้บ่าวกกอกอย่าตามมาหลอกอีนางบ่เชื่อใจ
แก้มองค์ต้องลืมบ่ลงผู้เบากกอก
สาวกกอกลืมบ่ลงผู้สาวกกอก
งานนี้นะครับก็มีทั้งนักแสดงร่วมมากมายเลยนะครับ รวมถึงตลกยาวลูกหยีด้วยนะครับ ยังไงเนี่ยสนุกสนานและขำขนาดไหนนะครับ ก็สามารถไปหาชมกันได้นะครับ ที่ช่องจินตหรา Official Channel นะครับ ยอดวิวล่าสุดนะครับที่ทางลุงภูได้ดูเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ใกล้ 500,000 วิวแล้วนะครับ ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ ยังไงเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันเข้าไปดันยอดนะครับ ให้ถึงได้หลายๆล้านวิวเลยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับมีคลิปการทำอาหารเนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับ ภาพชัดเสียงดีนะครับ การทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงวันนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับทางลุงภูด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลุงภูเองนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ